นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo a b a c บางนา Nat B จาก Mega We Care True Move H 3G Plus
เข้าสู่ผู้แข่งขันคนต่อไปดีกว่า ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องแนนครับ
ตอนนี้ผมแค่ดีใจที่มีผู้หญิงออกมาบ้างตอนนี้
ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ฝัน ที่ฉันนั้นทำไปก็รู้ตัวแปลกใช่ไหม ที่ไม่กลัว ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน ขอเชื่อหัวใจตัวเองแค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยงที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ
ถ้าจะขาวขนาดนี้
คุณไม่เข้าใจหรอกคุณคบแต่ผู้หญิงดำๆน่ะ
เอ๊ะแต่พี่ที่พี่รู้จักก็ไม่ดำนะ
ดำเป็นส่วนๆครับ
ผมดำน้องเนี่ยผมคุยด้วย
ไม่ใช่ผมนะ
พอแล้ว น้องแนนตอนนี้อยู่เวทีกับเราแล้วนะครับพี่ก้องเป็นไงครับ
พี่ก้องว่าน้องแนนเป็นคนหน้าตาสวยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แต่พี่ไม่เห็นการแสดงอารมณ์ความรู้สึกว่าแนนจะสามารถเล่นละครได้หรือเปล่าฉะนั้นอันนี้เนี่ยพี่ว่าเราคงต้องดูกันในอนาคต นะคะก็ขอน้องแนนโชคดีกันละกัน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมรู้สึกว่าบางทีอาจจะเลือกเพลงผิดป่ะ เหมือนแบบมันเพลงมันนิ่งไปอ่ะเพราะตัวเราก็ค่อนข้างนิ่งด้วยเรารู้สึกว่าบางทีอาจจะต้องหาอะไรที่มันจะช่วยแสดงบุคลิกส่วนหนึ่งออกมา แต่สวยนะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าย้ำอย่าย้ำ
สรุปที่เดิม
คุณอนันดาครับ
น้องหวั่นไหวน้องหวั่นไหว
พ่อเขานั่งอยู่แถวสองครับ
ผมโอ้ ผมรู้สึกว่าต้องเช็คออร่ายังไงไม่รู้ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ
โอ้
อ้า
ย
ว
มาแล้วมาแล้ว
เชิญครับเชิญนะ เช็คยังไงครับเช็คยังไง เอ้
โอ้ย
ย
อันนี้เขาดมเอานะ
ครับ
ใช้วิธีการดมเอา
เขาเป็นการดมกลิ่นเพราะอนันดาบอกแล้วออร่าบางทีมันมาจากกลิ่นตัวด้วย
เนี่ย
จริง
ใช่
ขอถามหน่อย
เหรอฮะ
ถูกต้อง
เมื่อกี้ได้กลิ่นอะไรบ้างคะ
กลิ่นเต่าครับ
ยังเขาดมแขนไม่ดมสักแล้ว
บ้า น้องก็ต้องใส่น้ำหอมไปแล้วอย่าง
ได้กลิ่นอะไรบ้างเนี่ย
อ๋อออร่าโอเคนะผมว่า
มีไหมออร่าจากการได้ลองดมกลิ่นของน้องแนนเป็นครับคุณอนันดา
คือ จริงๆอ่ะโอเค ขอแบบสร้างข้ออ้างให้ตัวเองหน่อยนะคือ
โอเคค่ะ
แก้ตัว
เรา อยากหยอกเล่นเฉยๆเผื่อแบบเรานิ่งเกินไปถ้าถามผมนะ
อยากให้เขามีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
จริงๆเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
พี่ว่าพี่อนันดาคงเทส
เดี๋ยว conversation นี้เราไปต่อหลังเวทีดีกว่านะเดี๋ยวเรา
ว่า
หลังไมค์
ค่อยคุยกัน
ผมดูไปดูมาผมเริ่มมีอารมณ์แล้วครับ
พี่อนันดา
ครับ
ขอเช็คออร่าหน่อยได้ไหมครับ
พอแล้วครับ
ครับ
พี่แพมครับพี่แพม
คือเห็นด้วยกับพี่ก้องกับอนันดานะคะว่า ยังไม่สามารถเห็นบุคลิกที่มันโดดเด่น แล้วก็ค้นหาจุดเด่นในตัวเองให้ได้ค่ะสู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
สู้ๆครับเอาปรบมือดังครับน้องแนนครับ
ขอบคุณครับ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H 3G Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo A-BAC บางนา Palladium World Shopping U2Pay TV Ice LED บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์